สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการทำหมัน นะคนไข้ไม่ได้บอกอายุมา แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่อายุไม่มากนะไม่น่าจะเกิน35 ปี เขาบอกทำหมันแล้วรู้สึกหงุดหงิด นะ แล้วก็ ท้องได้ไหมนะมี2ข้อคือประจำเดือนขาด กับหงุดหงิด2อย่าง จะพูดอย่างนี้ก็คือว่าทำหมันเนี่ยไม่ท้องแน่นอนโดยเฉพาะเพิ่งจะทำหมันเนี่ย ยกเว้น ไม่ใช่ว่าไม่ท้องทีเดียว ทำหมันผิด นะก็คือว่า เวลาที่เราทำหมันเนี่ยเราก็จะทำมดลูกเขาจะโตใช่ไหมฮะมดลูกเขาจะโตหลังคลอดเนี่ย เราเข้าไปเราต้องจับเอาท่อที่เรียกว่าท่อนำไข่มาผูกแล้วก็ตัดด้วย ถ้าเราจับท่อนำไข่ผูกแล้วตัด มันจะไม่ท้อง แน่นอน แต่บางทีเราเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเอ็น อยู่ทางด้านหน้าท่อนำไข่ตัวหนึ่งเราเรียกว่า round ligament เอ็นชื่อ round ligament นะ ตัวนี้บางทีมันเหมือนกันเลยรูปร่างเหมือนกันเลยแล้วเราจับขึ้นมาแล้วเราผูกแล้วเราตัด แล้วเราก็เย็บ ก็คือทำผิดอวัยวะ นะแทนที่จะผูกท่อนำไข่เราไปผูกเอาเอ็นเข้า คนไข้ก็ท้องได้ มีนะไม่ใช่ไม่มี มี แต่เราก็อย่าเพิ่งไปพูดเลยข้อที่หนึ่งก็คือไม่ท้องนะ ถ้าเกิดว่าเราไปทำหมันในที่ที่ คุณหมอเขา มีความรู้นะแล้วก็เข้าใจวิธีการง่ายๆเราก็หยิบเอ็นดึงขึ้นมา เวลาเราเข้าไปเราเจอเอ็นก่อนพอเราดึงปั๊บมันจะพลิก ก็จะเห็นท่อนำไข่ออกมาเราก็หยิบท่อนำไข่มาแล้วก็ ดูให้เห็นตรงปากแตรนะท่อนำไข่มันก็จะมีปลาย ที่เป็นแบบคล้ายๆมือนะพอเราเห็นปั๊บเราก็เอาตรงกลาง ดึงขึ้นมาแล้วก็ผูกแล้วก็ตัด นะฮะถ้าเป็นหมอสมัยใหม่อยากจะแนะนำนิดนึงก็คือว่าให้มันห่างจาก ตัวของโคนนะตัวของโคนคือจากตัวมดลูกออกมานะให้เกิน2 เซน เพราะเวลาที่เราจะต่อมันเนี่ย เราต้องเกิน2 เซนเราถึงจะต่อได้ ถ้าต่ำกว่า2 เซนเนี่ย ต่อยาก นะ บางคนต่อไม่ได้เลยเพราะมันกุด นะเพราะเราต้องตัดไอ้ตรงบริเวณที่มันเป็นท่อตันแล้วมันเป็นพังผืดปิดทางไว้นะฮะ เราก็ต้องตัดทิ้งใช่ไหมเราจับมาต่อกัน มันต้องเกินกว่า2 เซนถึงจะได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไป จะแก้หมันเนี่ยเราก็จะไปให้เขาฉีดสีก่อน ว่าท่อมัน เหลืออยู่บ้างน้อยแค่ไหนนะครับข้อที่1อ่ะจบไปละ ไม่ท้องแน่นอน ถ้าเกิดคนทำนั้นเป็นหมอนะ แต่ว่าต่างจังหวัดบางทีก็ต้องเป็นพยาบาลนะเพราะว่า หมอไม่ค่อยมี นะครับ ข้อที่2คือหงุดหงิด คือการทำหมันนี่ไม่เกี่ยวข้องใดๆเลยกับ ระบบฮอร์โมนระบบฮอร์โมนสร้างจากรังไข่ นะก็เป็นฮอร์โมนเพศมีอยู่แค่2ตัวก็คือโปรเจสเตอโรนกับ เอสโตรเจนเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนเพศผู้หญิงที่ใช้ในการที่จะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นรถก็คือเป็นการขับเคลื่อน ทั้งตัวรถเลย เป็นเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเฉพาะเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในกายของผู้หญิงเนี่ยก็จากฮอร์โมนเพศตัวนี้เอสโตรเจน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือลดน้อยถอยลงก็ตอนอายุประมาณ 45 ขึ้นไป ถ้าอายุน้อยๆเนี่ย ยกเว้นว่ารังไข่เขา หยุดทำงานหรือว่าทำงานค่อยๆลดลงลดลงลดลงฮอร์โมนเอสโตรเจนมันต่ำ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  อันนี้หงุดหงิด นะไปโรงพยาบาลเขาก็จะให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนมากิน คราวนี้เป็นเอสโตรเจนแท้ด้วยร่างกายเราก็โอ้ สบายเลยพวกนี้เราเจออยู่บ้าง ประปรายคนที่รังไข่หยุดทำงานก่อนวัยอันควรนะครับ ก็คือก่อนวัยอายุ 40 เราก็จะหงุดหงิด จากการที่รังไข่หยุดทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หงุดหงิดก็ไม่ใช่ จากความคิดของเราเองนะว่าเอ้ยฉันทำหมันแล้วนะ แล้ว มันจะมีผลอะไรมั่งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะคิดนะแต่จริงๆไม่มีอะไร